ตอนระวังจุดบอดด้วยนะ
โอ้ วันนี้เหนื่อยชะมัดเลย
เอาละไททันอีกแค่เที่ยวเดียวงานก็เสร็จแล้ว
ได้ครับคุณบิลเดอร์ โอ้ ฉันเหนื่อยมากจนจะลืมตาไม่ขึ้นอยู่แล้ว ของีบสักหน่อยดีกว่า ตรงนี้ละเหมาะเลย
อ่าฮะใช่เออโอเค
นั่นอะไรนะจิน
อ๋อนี่เป็นสิ่งประดิษฐ์ชิ้นล่าสุดของฉัน
อ๋อ
มันคือกระจกมองหลังที่จะทำให้เธอเห็นทุกอย่าง
น่าสนใจดีแฮะ
ใช่แล้วแอบเบอร์กระจกธรรมดาเธอจะไม่เห็นทุกอย่างที่อยู่ข้างหลังแต่ด้วยเจ้านี่จะเห็นทั้งด้านบนและล่างของรถเลยล่ะ
แต่จินนั่นมันจำเป็นจริงเหรอ
แน่นอนด้วยกระจกนี่รับรองว่าจะไม่มีจุดบอดแน่แน่เออ
จิน
เออเออ
เป็นอะไรไหม
จินที่คุณสนใจสิ่งที่อยู่ตรงหน้านะ
ใช่เออว่าแต่โพลี่ไปไหนล่ะเนี่ย
อ๋อโพลี่กำลังตรวจดูความปลอดภัยในเขตก่อสร้างสวนน่ะ
อ๋อ คือฉันว่าโพลี่ต้องใช้เจ้านี่มองมากกว่าฉันนะ
ใช่
หนึ่งสองสาม
หนึ่งสองสาม เราชนะ
เราชนะ
ก็ได้ หนึ่งสอง
ไปซ่อนกัน
สาม
รอด้วย
สี่ ห้า หก
นี่เป็นจุดที่เหมาะ
เจ็ด แปด
เออ
เก้า
ไม่ได้นะ
สิบ
นี่เป็นที่ของฉันนะซูซี่
สิบเอ็ด สิบสอง
มันที่ของฉันด้วย
สิบสาม
ไม่มีทาง
สิบสี่ สิบห้า
ได้ไปทางนั้นก็ได้
สิบหก สิบเจ็ด สิบแปดสิบเก้ายี่สิบมาแล้วนะ เออ
แปะเอ้ย
ฮ่า
หาฉันเจอได้ไงอ่ะ
เฮ้ แปะ ฮะไม่มี
เธอต้องอยู่แถวแถวนี้นี่แหละ ลองไปดูแถวสนามเด็กเล่นกัน
ตกลง
ฉันซ่อนตัวเก่ง
ว้าว
อ๋อ ฮะ
เอ้ยนี่เด็กๆขอโทษนะสนามเด็กเล่นกำลังก่อสร้างอยู่
ฮะ เออคุณบิลเดอร์
เออ
เออเห็นซูซี่น้องสาวของผมไหมครับ
เออ
ซูซี่เหรอฉันไม่เห็นเธอเป็นอาทิตย์แล้ว
แล้วเธออยู่ไหนนะ
ซูซี่
ซูซี่ ซูซี
ซูซี่
่
เหรอ
ซูซี่
ซูซี่
เกิดอะไรขึ้น
ซูซี่
ซูซี่
มีอะไรเหรอดัก
หวัดดีโพลี่เรากำลังเล่นซ่อนหากันอยู่แต่หาซูซี่ไม่เจอ
อ๋อ เธอหายไปนานหรือยัง
ฉันเห็นซูซี่เดินอยู่แถวๆนี้นี่นะ นั่นไงซูซี่ เฮ้ยทำอะไรอยู่เนี่ย
พี่เจอหนูแล้ว
ออกมาเลยนะ ซ่อนตัวตรงนั้นไม่ปลอดภัย
ฮะฉันหลับไปนานแค่ไหนเนี่ยกลับไปทำงานดีกว่า
ซูซี่
ซูซี่
พวกเขาอยู่ในอันตราย
อ๋อ ข้างหลังไม่มีอะไรนี่
ไททันหยุด ระวังข้างหลัง ฮึด
โอ้
เออ
โอ้ย โอ้โห ทำอย่างนั้นทำไมอะฮะ
โทษทีไททันแต่ดูสิ พวกเธอไม่เป็นไรนะ
ค่ะ
เอ้ยพวกเธอปลอดภัยนะ
ค่ะแต่คงไม่ปลอดภัยถ้าคุณไม่ช่วยเราไว้
หรือถ้าฉันหาเธอไม่เจอ
ขอโทษด้วยนะฉันควรระวังให้มากกว่านี้
ฉันว่าเราทั้งหมดโชคดีมากที่ไม่เกิดเรื่องเลวร้ายขึ้นนะแต่เด็กๆมีบางอย่างที่พวกเธอควรจำเอาไว้
ได้ครับ
ห้ามไปเล่นแถวๆรถยนต์หรือรถบรรทุกหรือใต้รถโดยเด็ดขาด
ครับ
ทำไมคะ
ฮะ
เพราะว่านั่นเป็นจุดบอด
อะไรนะครับ
คือจะมีจุดต่างๆรอบรถยนต์รถบรรทุกที่มองไม่เห็นและจุดที่คนขับมองไม่เห็นซึ่งเรียกกันว่าจุดบอดยิ่งรถคันใหญ่มากเท่าไหร่จุดบอดยิ่งมากเท่านั้นถ้าเด็กๆอย่างพวกเธอเดินหรือว่าเล่นบนจุดบอดพวกนี้คนขับจะมองไม่เห็นพวกเธอจะเกิดอะไรขึ้นถ้ารถเคลื่อนมาหาเธอตรงจุดบอด
โครม อุบัติเหตุร้ายแรง น่ากลัวจัง
น่ากลัวจังเลย
ใช่เพราะอย่างนี้พวกเธอจึงไม่ควรมาเล่นอยู่บริเวณที่มีรถจอดอยู่
ครับโพลี่ผมควรทำยังไงถ้าลูกบอลไปอยู่ที่ใต้รถยนต์หรือรถบรรทุก
ใช่
ถ้ามันเกิดขึ้นเธอต้องขอให้คนขับหรือผู้ใหญ่ช่วยเธอ ถ้าเธอพยายามไปหยิบเองและรถขับออกไปก็จะเกิดอุบัติเหตุได้เข้าใจไหม
ครับโพลี่เราจะทำตามที่คุณบอก
โพลี่ ลองนี่หน่อยสิ
เออ เอ้ย เอ้ยขอบใจแต่ไม่ดีกว่าไม่เหมาะกับฉันน่ะ
แต่โพลี่ฉันทำให้คุณเลยนะ โพลี่